ปูกินทุกมื้อ
แม่นปูกินคู่มือเลยอยู่
ปูหน้า
ปลูก
ปูนา
ที่จริงลูกลูกเราอันนั้นเราก็ไปหา
คอยเอาหูเพื่อนเจ้าให้เอื้อยเจ้าเบิ่งอ้อโตมาใหญ่มางามแท้ว่าซั่น นางร้อยสิบ่ให้อยู่นำบ่น้อเพิ่นว่า สิให้อยู่บ่
ให้อยู่น้ำอยู่บ่ ฮะ
สิไปอยู่นำน้องแล้วคะแนนนี่บ่าวลาวเอ้ยว่าซั่น เอื้อยก็ว่าแนวนั้น
จะให้เราอยู่น้ำบ่
แจเข้ามาอยู่นำอยู่บ่ เว้าดูว่านี่ นางลอย ให้มาอยู่อยู่เอื้อยเจ้าได้หันให้มาอยู่นำอยู่บ่
เออ
ให้มันอยู่
ให้มันอยู่
ผัวจะได้ฉัน
คันห้องเด้อบ้านนี้จะก็นอนห้องนึงกับผัวกับลูก
ผัวจะจะนอนใช้
ห้องนึงก็เออ ห้องนึงก็ให้เอื้อยกับกับหลานบ่า ให้มาอยู่บ่
มันอยู่
ให้มาอยู่
เจ้าจะเอาผีไปป้าใช้ฉันบ่เนี่ย
เออ
ว่าอันนี้เลย
ป้าจะใช้เจ้าจะนอนได้ติจะป้านั่นเนี่ย
ได้ดิ
ไปอย่างใดคือกัน
อยู่เพื่อนนั่นแหล้ว เอามาไปยัง เอามาเขาบ่ได้อีกบ่
โอ้ยต้องเอามาแหล้ว หรือไอ้เกิ่งแล้วสิเฮ็ดเป็นเซยไปเลยบ่ ก็ได้คือกันล่ะว่า คืออ้ายบอกไหนก็เออบัดแล้วก่อนบัดแล้วก่อน
เมียคุม เอาไปเอามา แม่นบ่น้องลอย
ว่าเธอ
แซ่บอืออ่ะเลียให้เบิ่งแหน่
ทุกที่
เลียดูด
เดียวเนี่ย
ดูด
โอ้ย ให้ลูกดูน้ำไหม
จกน้ำแน่ จกมาติดแขวน่ะ จกแน่แม่ <laughs> เอฟ ซี แห่งเบิ่งครับพี่น้องเอ้ย
ลูกบ่ให้อยากเห็ดน้ำชับ
อันนี้ เอ่ออันนี้บาวลาวบ่ได้เว้าได้บ่ได้ไป
ยัวแย่ติ
ยั่วแย่ได้ นางฮันดีครับ
ว้าย
เจ้าแล้วเป็นคนบอก โอ้ย
เอฟซี
<laughs>
แห่งว่า
น้องลอยนี่
นั่งดูจนเจ็บคลิปเลยนางลอยนี่โหยทั้งดูดนิ้วทั้งจิ้มทั้งจกทั้งล้วงอะไรโอ้ย
ร้อย ทุกปากทุกขนาด
โหดจริงๆนี่ <laughs> แม่นว่าน้องเพลง
แบบ แม่นบ่ลอยมือนี่แบบบ่ต้องล้างแล้วเนาะ
ล้างแล้ว
เอาแบบกินแล้วนี่บ่ต้องล้างนะแบบเอามือแบบว่าเอาปากแบบว่าดูดเลียได้นี่แหละกันให้มันแห้งมันสะอาดไปเลยนะ
เวลากินเนี่ยเวลากิน
บอก
หยุดหัว
<laughs> โคนตื่นนอนแล้วหมอน่ะก็ดิ
เอาลองไปดู
มันติด
พูดเด้ลูกก็ได้พูดเด้
ที่ อันนี้
โอ้ยเรียนแบบเลยโอ้ย แม่จะได้เกตนะ
เออแนวมันได้เลย
ชมว่าลูกแม่ลีเนาะ
อ๋อที่เราเตะมีคุณจะเป็นนาง
ของแม่เป็น แม่เป็น
ตาม
อันนี้ อันนี้อันนี้คือกัน
ว่าว่าให้เอื้อยมา อยู่เพื่อนนำเป็นนางบ่นะเนาะ
นางคิดนักเลย
เออก็คิดเติมเติมอยู่
อืม
สิให้มาหรือบ่ให้มาดีนางว่าอ้าเอามาให้มา
ให้มันนะ
หอมบ่
อืม
อืม
อ่า
ส่งเจ้าใส่ได้ซะ
อืม <laughs>
เอฟ ซี ผู้รักผู้ใหญ่
บ่น้อยบอกผิดพี่น้อง
ได้เข้าเบิ่งมาชมเนาะ
บ่น้อยเนาะ
ก็จากชมทบค่าสร้างเด้อในส่วนที่สร้างไว้นี่ หลายคนก็ว่าแพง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 
เพลงแล้วเฮ็ดอะไรกัน
แพงแพงพี่น้อง
เดี๋ยวอะไรเดียวเดียวกันบ่
ถูกคอมเมนต์เลยแพงจนเบิด
เอฟ ซี คอมเมนต์มาเขาบอกบ่เราจ่ายแล้วค่ะช้างห้าพันว่ะโอ้ย
ใส่
จากแล้ว เอฟ ซี เขาก็บูกันแล้ว
จ่ายแล้วจ่ายทั้งนั้นน่ะ
จ่ายครึ่งหนึ่ง อืม
บุญมี สบายดี
สบายดี
ถูเร็ว สบายดี
บ่ยิ้มบ่หัว
สบายดี
กึ่ง
ทั้งร้อย หาสร้างพ่อแล้วเจ้าก็คิดอยู่บ่
ชักเลย
เจ้าก็คิดอยู่บ่ ไอ้ได้ได้สิได้เงินขาสร้าง
เดี๋ยว
คิดอยู่บ่หาเจ้าหัวลูกอยู่เลย
บ่ บ่มีในหัว
บ่
เขาว่าบ่มีในหัว
บ่ได้มีในหัวบ่ได้อยู่ในมันสมองเลย
อืม
ไปเกาหัวลูกนะให้มันนั่นบาดนะซะ
บ่ได้อยู่ในเส้นผมนางเลย
ยับมาพี่นะแม่ไปที่ใดกันนะ มันอยู่เฉยก็ไปยืนนั่งก่อนโอ้ย
อ่าดมผมบ่สะ ผมสะหัวให้ลูก ก็ว่าสะหัวให้ลูกจังท้องมันหันน่ะน่ะอืม
ใช่มาแล้ว
พากันหอมลูกก็หอมแม่ก็หอม ถามนึกว่าผัวหอมว่าบ่บ่บ่แล้วเด้นะ
แห้งๆบ่
เอาตัวเราไอ้ปะตัวเรา ตัวเรา มันจะคุยแล้วชุบเรายังเรา เดี๋ยว
นี่จะใส่มือเกาปวกปวกปวกเกาหัวลูก เนาะบุญมี บ่สะหัวให้เนาะ
มามา
มันอาบน้ำก่อน
ไปไป
เอาส่งไปส่งเลยมาใส่ให้
แม่
ส่งมัน
พอดีหมด
บุญ บดีมา
มันเพ่งพอดีหมด
ส่ง
วันนี้
พระก็สิบอกส่งนางบุญมีน่ะเจ้าปัญญามาใส่เด้อจักหน่อยจะใส่บ่ได้จักหน่อยมันใหญ่ไวเด้
คอยละ คอยละมึง <laughs> มัน แค่ยึดออก คิดว่าแล้วขึ้นเดี๋ยวคิดว่าขึ้นเช้ามือแล้วก็มึงไง
เตะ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  น่ะอีหยังเราพูดมาเลย
ชักเมื่อยดีจัง
เตะ
เออเอเอเอ
คิดว่าคืนนั้นว่าไง
เอว
โอ้ย
เอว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  เออ
อืม อืม
ว่าจะนอนมันก็ว่าจะ จะนอนน้องเราก็ว่าอยากกินนมลูกก็อยากกินนม ถ้ามันก็ต้องว้าวอยู่แล้ว ว่าหลัดไว้ก่อน
ลูกอยากกินนม อ๋อ ว่าแล้วมันตื่นมันก็อยากแน่เนาะ
เออ
มันยากแล้ว
ฮันเด
เอาอีก
กินโลดโจ๊กให้กินเลยนี่บ่าวลาวเปิดกล่องอยู่นี่
เจ้าก็เดียว
อย่าได้ แต่น้อยอยากกินบุญมี น้องบุญมี ลูกไอ้เกิ่ง
ลูกก็ตากัง
ลูกเนี่ยพ่อเกิ่ง
เออว่าพื้นเนี่ยพอกึ่งบนที่ชีหมักแห้งหัวอัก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 เอาพื้นโผล่
เอ๊ะ มาตัดใหม่เด็กเต็มเซาหนึ่งเบิดมาเลย
ไทย
ไปแต่มื้อเช้า
ตัวแล้ว
กินข้าวเที่ยงแล้ว
ยังยังไม่ได้กินข้าว
แต่ข้าวเช้าน่ะกินแล้ว
แม่
ก็จะคำว่าสี่โมงพอ กำหนดละ
แสดงว่า บ่าวเวียงมาเนี่ยก็บ่เห็นเนาะ
บ่พออากัง
ไอ้เกิ่งนี้อีกแล้วเอาอีกแล้วบาทนี่ เกิ่งนี้ป้าลูกป้าเมียอีกแล้วเอาว่าอีกแล้ว
แม่นบ่น้องลอย
ตายแล้วกัน
โอ้มันสิดึงน้องมันสิลากไปลูก
แม่นบ่น้องลอย
เจ้าระบบอ่ะ เอ๊ะ
พังบาลาสิถามนี่ ไผไปปลูกผักไว้จังไปทิ่มอยู่นั่นน่ะทงมาส
อ๋อ ให้ลูกน้องเขา
ปลูกและ
ปลูกเลย
ถั่วได้ซะ
ยัง
พูดในใดพูด
ยังลาย
เขาบอกให้พูดเป็นแถว
ผู้คอยได้ปลูกปลูกมาเช้ากินยัง
อืม คือบอกปลูกหมักแตงปลูกอะไรหมักแตงอ่ะ
ยัง
อ่าจะต้องปลูกหมักแตงเนี่ยจะเสียกับ เนี่ยมันของหมักแบบปลูกโลด
มีแต่มีแต่แนวยังนะ ยัง
โอเคพี่น้องเอ้ย จะได้จบคลิปนี้ไว้สั้นนี้ก่อนเนาะมันมันยาวแหละ ถ้าเบิ่ง อี พี ต่อไปแหละมื้อนี้ว่าสิพาเขาปลูกผักปลูกหญ้าอยู่ สิพาเขาเฮ็ดแปลงผักนานผัก แล้วก็ ตั้งใจไว้ว่า ก็ตั้งใจหลายอย่างอยู่มื้อนี้ แต่
ที่ไรจักอย่าง
แต่มันก็บ่เป็นคือที่คิดไว้หั้นนะ ถ้าเบิ่ง อี พี ต่อไปมีของมาให้น้องบุญเพ็งอีกแล้วอ่าดีใจบ่บุญเพ็ง โดย
ให้คอยในได้น้องเพลง
คอยสิให้เจ้าไปแบกเอาเองเด้อน้องบุญเพ็งเด้อ บ่าวลาวสิให้เจ้าไปแบกเอาเองเด้อ
ได้พ่อ
ได้บ่
โดย
เออ
โดยกับปินามาพี่ตี้
มันใจนะแบกได้
มันใจไปถูกไปถูก
มันใจ
อืม
โดยโดยโดย
จักกรรมเลยที่อยู่
จะได้
อ่าสบายดีก่อน จบคลิปนี้ก่อน
อืม
โดยโดย
เออ
ปะ
พอแล้ว เป๊ะใจอะตอนนี้
บ่ว่าสิแบกได้ติ นั่งลอย
ได้จับเบิ่ง
บ่ได้แล้ว ต้องให้แม่ทำ
พระเจ้าลูกว่ะ
ที่ได้เจ้าก็อยู่นำ
เออมานี่เอาน้องบุญมีมาให้บาล่านี่มา
แบกโอ้ย
เสียลูกให้นางร้อยอีกแล้วบาด
เรียกลูก
นางลอยปลาลูกให้ติ
เอออย่ามาเหี่ยวใส่บาล่าเด้อ บุญมี
เรียกลูก
เลี้ยงลูก
เอามามากันว่าแพงปานนั้นก็อุ้มไปน้ำโลดไป
ลูก เลี้ยงลูกแทนนายบุญเกิง
อุ้มไปไปเสียเขา
บ่ได้
หืม
อุ้มไปน้ำโลดแล้วว่าแพงปานนั้นก็